โอ้ยบ่เถียง
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ช่องยายดาพาตะลุย จะพามาดูวิธีการทำปลาส้มนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ตาสมควรไปได้ปลาใหญ่มากินไม่หมด ก็เลยนำมาสับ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 มาทำปลาส้ม อุปกรณ์ในการทำปลาส้มก็จะมีเนื้อปลาที่สับแล้ว กระเทียมปอกเปลือกออก แล้วก็เกลือนะคะข้าวเหนียวนึ่งนะคะข้าวเหนียวนี่จะทำให้ปลาที่เราทำปลาส้มนี้จะส้มเร็ว ขั้นตอนในการทำนะคะก็คือเอากระเทียมมาตำให้ละเอียดนะคะ กระเทียมมาตำให้ละเอียด เสร็จแล้วก็เอาเนื้อปลาลง อันนี้คือขั้นตอนในการทำยายดาเคยไปอบรมกับกลุ่มแม่บ้านบ้านนิคมหนองบัว ที่นครพนมนะคะ การทำปลาส้ม แล้วก็ข้าวเหนียว ที่เอาน้ำมาซาวให้มันให้ข้าวเหนียวไม่ติดกันนะคะบางคนอาจจะใส่ผงชูรสด้วยถ้าชอบ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทีนี้ก็ตำให้ละเอียดค่ะตำให้มันเครื่องปรุงเข้ากัน ให้เหนียว แล้วก็ตำไปเรื่อยๆให้เหนียวให้เนื้อเข้ากันนะคะ นี่ค่ะตำให้เหนียวให้เนื้อเข้ากัน จนเหนียวนะคะให้เนื้อเข้ากัน แล้วก็นำมาห่อนะคะ เนี่ยยายดาห่อไปแล้วครกที่แล้วนะคะนำมาห่อวันนี้ใบตองปกติเขาจะห่อด้วยใบตอง แต่วันนี้ยายดาฝนตกก็เลยเอามาตองใบตองมาห่อไม่ได้ก็เลย มาห่อใส่ถุงพลาสติก แล้วก็จะได้ห่อส้มปลาหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ เครื่องเคียงก็คือพริกสด กระเทียม ใบมะยมนะคะสัก2 วัน 3 วันก็ใช้ได้กินได้ อันนี้คือส้มปลานะจะเป็นปลาขาว ปลาชะโด ปลาช่อน แต่วันนี้คือปลา ปลาอะไรนะตาสมควร
ปลายี่สก
ปลายี่สกนะคะ วันนี้ส้มปลา ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ได้เยอะเลย คลิปนี้ถ้าชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ คนไหนเข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้ยายดา ช่องยายดาพาตะลุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ